จะได้ซื้อบ้าง
จะจะอุ๊ย จะบอกงี้ครับว่า
อยากเข้ากล้องไม่ไหว
สเปรย์อะสเปรย์อะพวกสเปรย์เมืองนอกอะ กระป๋องหนึ่งอะมันมีตั้งแต่แบบแปดเก้าร้อยพันหนึ่งเนาะแต่อันเนี้ยมันเป็นสเปรย์ที่คุณภาพโอเคมาก แล้วเขาขายเป็นคู่ คู่หนึ่งตอนเนี้ยเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ เท่ากับกระป๋องละ สองร้อยยี่สิบ อ่ะ ซึ่งโดยปกติสเปรย์ import เข้ามาอย่างเงี้ย
มีหัวลมได้ปะ
ไม่มีราคานี้นะ คือใครถ้าใช้สเปรย์ประจำอ่ะ แล้วใช้ยี่ห้ออื่น หรืออะไรก็ตามอ่ะ ลองลองใช้ยี่ห้อนี้ดูจะรู้ว่า
ก็อยากรู้ว่าทำยังไง
มันอยู่ทรงมากจริง ๆ ครับ แล้วคือประเทศไทยอ่ะ เวลาเวลาเราอยู่ร้อนๆอ่ะตากแดดอ่ะ เวลาเราใช้สเปรย์ฉีดผมอ่ะ ผมอ่ะมันก็จะนิ่ม หมายถึงว่าพักหนึ่งอ่ะมันก็จะไม่อยู่ทรงแล้ว แต่ว่าสเปรย์ยี่ห้ออย่างเงี้ย อยู่สามวันเลยถ้าไม่สระผมจริงๆมันแข็งมากคือแต่ว่ามันไม่เหนียวนะครับ
หนูเห็นช่างทำผม ทุกคนใช้ขวดเหลือง
เดี๋ยวจะลองเซ็ตผมให้ดู
มาเลยค่ะ
เพื่อน
ขอทรงแบบโอป้านะคะพี่ตัว
แล้วบอกว่าฝากพูดอันนี้โฟกัสให้นาน
ไหน เอ้ย อร่อยจริงลูกอมเนี้ย
ๆอันนี้
อ๋อฮิมาลายาฮิมาลายา
เดี๋ยวนะกำลังกำลังจะกดซื้อ
หนูก็กำลังจะซื้อเหมือนกันก็เลยแบบว่า
อันนี้เป็นตัวเพิ่ม volume ผมนะเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับ
ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
คือคือสมมติว่าใครมีปัญหาแบบผมรู้สึกว่ามันบางอะไรเงี้ยเอาอันนี้เหยาะเข้าไปก่อน
ค่ะ
เหยาะ
เหยาะเข้าไปก่อน
เอาหยอกผู้หญิงไหม
ลองลองหาสาธิตสักใครปูพี่ปูไปเข้า
ไม่ไม่เดี๋ยวใช้
หนูเอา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 ของหนูทำแล้วกันเนาะ
ไม่ผู้ชายไม่ค่อยมีเอาผู้หญิง
เอาพี่พีช
แล้วพี่พีชเอาสเปรย์นี้
ได้ไงก็เดี๋ยว
เอาของหนูแล้วกัน
มันคืออะไร
อันเนี้ยจะบอกว่าพี่ตัวค่ะกับพี่เสือพี่เสือเข้าด้วยค่ะ พี่ตัวกับพี่เสือเป็นช่างทำผมช่างแต่งหน้าโดยตรงของพี่แก้มบุ๋มเลยนะคะเขาจะสาธิตให้ดูเลยใช่
อ่ะพี่กันมาสิ
อ่ะพี่กัดมาพี่กัดมา
พี่กันต้องมาทำด้วย
มีเก้าอี้ให้พี่กัดไหม
นู่นน่ะเอา
ไม่กล้าทำผมพี่กัดหรอ อีตัว
พี่ตัวจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยไปเลย
ผมว่าไม่กล้าทำผมพี่กัดว่ะทำเหมือนเราไม่เคยเจอกัน
ตัวเป็น
เออ
ปกติทำแต่แก้มบุ๋มไง
อันนี้นะแม่ เวลาแม่จะเซ็ตผมใช่ปะ
อ่ะ
ได้ไหมอุ้ย
มา
แม่ใส่อันนี้เข้าไปก่อน
นั่งกันครับ
ไม่ต้องหยบออกไปอีก อ่ะโอเค
อ่ะพบกับรายการสามหนุ่มสามมุม
ใหญ่ชาหนูนะ
มาถึงเวลาค่ะ
เอาพี่ก่อนเนาะ
อันนี้ช่างใช้เยอะจริง
หนูเคยใช้พี่กัดปะ
ใช่
แล้วมันมันตกเหลือกระป๋องละสองร้อยยี่สิบ
ลูกค้านั่งนิ่งๆนะคะ ลูกค้ารบกวนนั่งนิ่งๆค่ะ
เราเปิดเรา
เดี๋ยวนะสเปรย์ยี่ห้อนี้มาจากเยอรมันนะครับ
เอาไว้อมระหว่างรอ
ไม่
ก่อนหน้านี้เข้าไทย
ไม่ ไม่ได้มาจากประเทศแถวนี้นะ
ซอสฮิมาลายันอร่อย
ไม่ได้
อมระหว่างรอ
ระหว่างนี้เราก็กินนี้ให้เย็นชื่น
อ่าได้ได้ได้เขาบอกว่าให้เราพูดอันนี้เยอะๆหน่อยไหนบอกมาครับได้ครับก็อันนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ
นี่คือการชิมครั้งแรกของผม
ใช่เหรอ
ระหว่าง
อร่อยมากอร่อยมาก ก็คือใครกินลูกอมมะนาวเนาะมะนาวเกลือ
อันนี้ไม่ได้แฮปนะคะกลัว
อร่อย อร่อย อร่อย
อืม
เป็นไงครับ
ชื่นใจ
รอมันละลายแป๊บ
คุณดี
อืม
ดีดี
อืม
อร่อยมาก
แต่เขาทำจากเกลือฮิมาลายา
ฮิมาลายา
พี่ปู
อร่อย
ขออภัยค่ะ
เกือบเป็นเกลือสารยา
ฮิมาลายา
เกลือสารยาจากบ้านผมเลย
อร่อย
อร่อยมาก ชื่อชื่อว่าอะไรอ่ะลูก
รู้แล้วสิ่งที่ทำให้เราหยุดพูดได้คือฮิมาลายาค่ะ
ฮิมาฮิมาลายาซอล
จะบอกว่าสเปรย์อันเนี้ยไม่มีนะสองร้อยกว่าบาทอะปกติครับ
ปกติเท่าไหร่
ต้องมีห้าร้อยอะ
ห้าร้อย
เคยซื้อเท่าไหร่คะ
ไม่เธอพูดเดี๋ยวไม่เคยใช้อ่ะ
มันเข้ามาแรกๆอ่ะมันประมาณห้าร้อยกว่าบาท
อ่า
มันห้าร้อยกว่าบาทหกร้อยแล้วแต่ที่ค่ะ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งอะมันเข้ามาสักพักหนึ่งมันก็เหลือสามร้อยเก้าสิบเหลืออะไรเงี้ยราคาจะไม่ไม่ต่ำกว่านี้ไม่ใช่สองร้อยแน่นอน
แต่ นี่สองร้อยยี่สิบ
แล้วหนู
เขาบอกว่า
ก็คือ
ผมอมลูกอมดังโอเคครับ
แล้วตอนพี่ตัวใช้ของปลอมมาเท่าไหร่
เพราะผมสุกัสร่วงเลยหลังจากใช้อ่ะ
ใช้น้ำเกลือ
ตอนที่ซื้อมากรอกซื้อมาเท่าไหร่ครับ
จริง ๆ ไม่ได้มีต้นทุนค่ะ เพราะทำเองค่ะ
กวนหลังบ้าน
กวนเองเหรอ
ใช่ค่ะ
กวนหลัง
กวนเองเลย
เชิญหัวนี้ด้วยค่ะ
เอาหัวนี้ก่อน
กลัวละได้ทำให้เสร็จก่อนค่อยแซว
เราเราสามารถทำทรงอะไรจากสเปรย์ได้บ้างครับ
ทำได้ทุกทรงนะคะจริง ๆอ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่เราเริ่มต้นว่าเราจะอยากได้แบบไหน เราอยากได้สไตล์เกาหลี อยากได้สไตล์แบบว่าฟอฟออะไรเงี้ยเราสามารถเซตได้เลย
คนนี้เซ็ตเป็นฝอได้ไหมคะ
ได้สิคะวันนั้นพี่ปูไม่เห็นเหรอคะที่เราถ่ายแบบ เพราะพี่ปูไม่ได้ไป
ถึงว่าเขาไปรู้จักกันตอนไหน
แต่สเปรย์ราคาถูกมากนะ
งานของฉันนี่เอง
ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ
ดีค่ะดีค่ะ
ไม่ราคาถูกจริงนะสองร้อยอ่ะผมไม่เคยเจอนะ
ใช่เนี่ย
ไม่เคยเจอ
ติด
ใช่ไหมพี่คิวพี่คิวกดให้หน่อย
สอง
อ๋ออ๋อสี่ร้อยนี่คือได้สองอันไง
ใช่
ใช่ค่ะตกขวดละสองร้อยนิดนิด
เนี่ยถ้ามีคือผมจะบอกว่ามันใช้ง่ายมาก คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นช่างมันก็สามารถใช้เองได้นะ ผู้ชายเนี่ยสมัยนี้เวลาแบบก่อนออกจากบ้านเนี่ย
ใช่ต้องทำผมนะครับ
นิดนึงได้นะนิดนึง
ใช่ก่อนจะหมด
แบบสระผมเสร็จเป่าเป่าใช่ไหม
ขอซื้อก่อน
ถ้าเราเป่าเฉยๆอ่ะผมมันจะแบน
เดี๋ยวมัน เรียบร้อย
แบบไม่ไม่เป็น volume
แล้ว
แต่ถ้าเราแบบฉีดฉีดๆหน่อยแล้วก็จับจับๆนิดนึงอ่ะ
อ่ามันก็จะ
อยู่
ใช่ มันก็จะดูมี
เก็บปลายทางเหรอ
ขึ้นมี texture อะไรอย่างงี้
ไม่รู้อ่ะ
เอาเหยียดว่ะไม่ได้ ไม่ฉันก็ว่ามันเข้าแอปธนาคารไวจังไม่ใช่แค่อยากรู้ไงมันทำไมจ่ายเงินเร็วจัง
ไม่ เพราะพี่จะเก็บปลายทางตลอดพี่กัดระวังกินเข้าไปนะคะ จะอร่อยกว่าลูกอม
เหี่ยว
ตัวเพิ่ม volume ราคานี้ได้กี่กระป๋องครับ
สองค่ะ ได้สอง
ตัวนี้จะเป็นคู่นะแม่ เป็นราคาคู่นะ
สองกระป๋องใช่ค่ะ
หนูได้สี่ร้อย
เงียบๆไปนี่คือสมัครไอคาวติ๊ก
ไม่ตัวสเปรย์ได้สองกระป๋องครับ ตัวเพิ่ม volume
เพิ่ม volume
ได้หนึ่งอันนะราคาร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
จริง
ยังไงก็ถูกแม่
สมัครเพื่อเอาคูปองสเปรย์ได้สองกระป๋อง แต่ถ้าเป็นสี
เป็น
ตัวสีม่วงก็ได้เป็นแพ็ค
จริงๆภาษาช่างเขาเรียกว่าแป้งยกโคน
คนที่หัวฟีบๆอะหลิมๆอะ
มันคือไอ้นี่ป้าแบบแว็กแห้งป่ะแบบเป็นผมผม
คนนี้ได้ไหมคนนี้หัวปีป่ะอันนี้ถือว่า
อันนี้ผมยาวไปตัดผมก่อน
โชว์ skill พี่กัน
อันนี้หัวฟีบหรือหัวบางเอาดีๆ อันเนี้ย
คว้างงูไม่พ้นคอนึกออกว่าก็เลยไม่กล้าพูด
เสือทำผมเป็นป่ะ
ที่เห็นนี่คือความลับนางฟ้า
โรยให้ฟังหน่อยได้ป่ะอ่ะ
มา
ไปยืนเพื่อนตัวข้างๆ
พี่ตัวสอนวิธีใช้แป้งด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อยาก
เดี๋ยว
ค่ะ
แป้งให้ดู
เดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวรอ
อันนี้ช่างทำผมมืออาชีพเลยนะคะ มาทำให้ดูอ่ะเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันจะใช้ได้ยังไง
ช้
อปปิ้งอยู่เหมือนกัน
หล่อ
ซื้อแล้ว
ใช้ได้นะ
อ่ะออก
อ่ะพีทออกค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
พีทออกป้ามา
อันนี้ร้านทำผมนะเนี่ยแล้วอยู่ที่ร้าน
ได้ทำกันทั่วถึงนี่เป็นไง
ตัวบาร์เบอร์
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อะไรนะสโลแกนที่พี่เสือชอบพูดอะไรกับตัวแห
ปีไปทั่วก็ตัวแห่
ตัวกับตัว
ทำไมอ่ะ ชอบหวีผมเหรอ
เป็นไง พอตอนแรกพี่พีทมายังแบ๊วอยู่เลย ตอนนี้รู้สึกว่าดูเป็นแบบ
ไอ้หนุ่ม
นายแบบบ้าง
แต่กับเสือก็เหลืออะไรลูกอมเย็นไปถึงลำไส้
เพื่อนๆพี่มันขออนุญาตเอ่อบังความหล่อนิดนึงนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเพื่อนๆกดซื้อแค่อันเดียวอ่ะเห็นปะคะ ราคามันจะเป็น สี่ร้อยใช่ปะแต่เพื่อนๆกดซื้ออย่างละหนึ่งอันนะคะ ราคามันจะเหลือแค่ สามร้อยกว่าใช่ไหมอ่ะใช่เนี่ยเพื่อนๆลองกดมาดูนะ
มาป้า
เอาตรงไหน
ได้ค่ะ
อ่ะเรามากดดูนะ เห็นปะ
จะมีคูปองลดเพิ่ม
มันจะได้ลดเยอะมากเลยนะคะ
เอาแป้งนี้เลยได้ปะ
เพื่อนๆลองคำนวณดีๆ
เนี่ยมันจะมีส่วนลดเพิ่มเยอะมากเนี่ยเท่ากับว่าได้ ห้าร้อยสิบสอง บาทในราคา สอง อัน
หนา
นี่ถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงนะคะ บางคนอะปัญหาคือผมอะหัวจะหลิมบางหลิมบางคนอะ
ใช้คำว่าหลิบ
ใช่หัวริมหัวแบบหัวแบนเพราะว่าบางทีบางคนอะผมอะเส้นเล็ก มันจะใช้มันจะไอ้นั่นยากอะมาดูวิธีการ
อ่า
ฟางเป็นคนผมน้อยแล้วผมบางผมเส้นเล็กมาก
อ่า
และเป็นคนไม่สระผมเลยจะฟีบหน่อย
น้ำก็ไม่อาบค่ะ
เพราะมัน
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ทิชชู่เปียกแจ๊บ
เออ
นี่ถ้าอยากให้ข้างหน้ามันยกหน่อยเนี่ยเราก็เอาผมขึ้นมา
เฮ้ย นี่ช่างผมมาบอกเองเลยนะคะ เราดูเทคนิคไว้นะคะ
ช่างตัวเหรอ
อ๋อยก
แล้วก็เขย่าลงไปนิดเดียว
เราเขย่า
นิดเดียว ใช่
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็เขย่า
แก้ผมมันได้ด้วยไหม
จริงป่ะซื้อก่อน
คูปองอ่ะ ซื้อ หกร้อยลด แปดสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมไปกดนะ
โอเคกด นี่ขึ้นเลย
อุ้ยขึ้นเลย
อ่ะดูตัวดูตัวดูช่างจริงอ่ะ
เฮ้ยขึ้นเลยอ่ะ
ซูมมาเลยแม่
เทียบอีกข้างหนึงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวซูมให้อ่ะ
ผิดเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะดูหัวป้าข้างนี้นะ
เทียบกับอีกข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่ง
ออก เสื้อดำออกหน่อยเสื้อดำตัวออกหน่อยมันจะได้เห็นชัด ให้
คือตัวหมายถึงว่า
เห็นปะ
นวัตกรรม
ไม่ มันเสื้อตัวมัน
นี่นี่
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยดูมีผมแล้วว่ะ
ขึ้นเลยอ่ะ
เห็นปะ
ถ้าอยากให้ขึ้นเยอะ
เอาอีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่งมา
หนูขอแบบว่าทรงบังบังเพื่อนได้ไหมคะ
ได้เลย
ผมบังเพื่อน
มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ป้าแกต้องซื้อทั้งสองอย่าง
ตีโป่งมาเลย
มา นะแม่
มันได้ขนาดนี้
วิธีการใช้นะคะ เราเราก็โรยไปที่โคนผมอย่างนี้
อ่ะ
เขย่าเนาะ
ปะ แล้วตัวเนี้ยคือมันเป็นโปร่งแสง
อ่า
คือเราเขย่าไปเนี่ย มันจะไม่เห็น
สีขาวมันจะไม่เหลืออยู่ครับเดี๋ยวมันก็แบบกลืนหายไปกับสีผม
อ่ะแล้วถ้าเกิดใครขี้เกียจนะ หรือว่าคนที่แบบผมเยอะนิดนึงแต่เกือบจะน้อย
ผมเยอะ
นี่
ยี
เขย่า
เขย่า
นิ้วยีเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ไปฟังสวยไม่บอก
ฟังแกต้องเหมาเหรอ
มีแบบยกแพ็คไหมคะ ขอ
ผม
ขอแพ็คใหญ่
แล้วจะบอกให้
ใช้ได้นาน
อันนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
ยังไง
แม่เคยม้วนผมแล้วผมไม่อยู่ปะ
คนผมมันมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันหรือว่าแบบว่าคนส่วนใหญ่จะเจอกับปัญหาที่แบบว่า
ซื้อก็
อากาศเมืองไทยมันร้อนแล้วเวลาม้วนผมไปอะผมมันจะไม่อยู่
อ่า
แม่ใช้ตัวนี้ช่วยได้เลย
จริงหนังศีรษะ
เพราะว่าตัวเนี้ย
มันอะไรอย่างเงี้ยดี
อ่ะอย่างเช่น
แล้วหัวมันใช้ได้ไหมคะน้องตัวพี่หัวมันมากใช้ดี
หัวมันคือใช้แป้งได้เลยค่ะ ใช่ คือใช้แป้งนี้คือมันจะแบบดับความมันไปเลย
หรอ
พี่ควรจะซื้อสักโหลนึง
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ไปกับเจปูคน
แม่ดู
ร้อย
เจ็ดสิบเก้าบาท
ร้อยสี่เก้าเอง
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
แม่ดูหัวอันน้อยนี้ของป้านะ
วิ
ร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
คอเนี่ยเมื่อกี้
ไม่มันใช้ง่ายเกินอ่ะ
จะบอกว่าเนี่ย เวลาสมมติแม่ม้วนลอนมาใช่ไหม
อืม
แม่เขย่าอย่างเงี้ย
อืม
ใส่ผม
เออเลิศนะ
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้นะ
เราได้วิชา
แต่เวลานั่นก็ช่วยแบบระวังตัวเองนิดนึง
ยังไง
หมายถึงว่าควันไอ้ผงแป้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนิดนึง เนี่ยแล้วเราก็เขย่าลอนที่แม่ม้วนอ่ะมันจะอยู่นานมาก
นั่งโดย
โอ้ยโอ้ยอะไร
ลอนที่แม่ม้วนมันจะอยู่ได้นานมาก
อีเสือตกใจ
หรือ
ดูแบบ
หนูดูเป็นคนมีผมแล้วว่าดีใจ
ช่างทุกคน
เคยคิดว่าชีวิตนี้เกือบได้ใส่วิกแล้ว
ลูกค้าคนดูบอกว่าเปิดโลกมากค่ะ
จริง
ค่ะเปิดโลกจริง
ช่างทุกคนใช้จริงนะ
ทุกคนกดยังกดเลย
ใช้ทั้งแบบที่เป็นแบบโรยๆอ่ะ
กด
ช่างทำผมคือไม่มีคือแปลกค่ะบอกเลย
ถ้าใช้อันนี้เสร็จแล้วอ่ะ ยังต้องใช้สเปรย์ไหม
ถามว่าใช้สเปรย์อยู่ไหม คืออันเนี้ยมันสำหรับแบบ everyday ได้ แต่เราต้องการต้องการให้แบบผมมันจัดทรงอยู่ทรงนานอ่ะ อันนี้คือสเปรย์กาว เราสามารถฉีดทับไปได้มันจะอยู่ได้ทั้งวัน
อ่ะแล้ว
เอาไว้แบบ fix เพิ่ม
ใช้ผมเนี่ยใช้ผมอย่างเดียวอ่ะ มันอยู่ได้ทั้งวันไหมหรือว่ากลางๆวันอาจจะ
กลางๆกลางๆ
อยาก
ถามว่าม้วนก่อนแล้วใส่แป้งเหรอคะ
ใช่ค่ะม้วนก่อนแล้วใส่แป้งใช้แป้งเพื่อแบบเขย่าบางๆ ให้มันแบบเซ็ตให้มันอยู่ตัว ผมมันจะรอนนี่
ได้เลยจริงๆ
อยากซ้อม
จะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อันนี้คือหลังหลังจากเราใส่แป้งบนหัวไปแล้ว
ค่ะ
เรามีที่หนีบผมที่ทำผม curve นะครับ
นี่
ซึ่งหน้าตาดีมาก แล้วเป็น
เหมาะสำหรับ
เป็นของซิงเกอร์นะ
สวยมาก
คือคืองานทุกอย่างดูพรีเมียมมาก
ได้ผมปั้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดู แต่ทุกคนรู้ไหมว่า ไอ้ที่หนีบผมอันเนี้ยคือมันดูพรีเมียมมากจริง ๆ ราคาเท่าไหร่
ราคา
ใช่
อยู่ที่ แป๊บนึงเดี๋ยวรอทีมงานผม
จะบอกว่าหน้าตาแบบเนี้ย ตกใจราคามาก
ผมคล่องได้เลยพี่จุ๋ม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ว้าว
จริงๆ คือมันเป็นที่หนีบผมที่ราคือมันดูพรีเมียมมาก
พรีเมียม
แต่ว่ามันราคาแค่
แล้วเจ๊สวยอ่ะเดี๋ยวเจ๊ซื้อ
คือถ้าพรีเมียมอย่างนี้นะ ผมว่าวัสดุต้องทำจากแบบ
เขาบอกว่า
แผ่นแผ่นในเนี่ย
ซื้อพอพี่ตัวเลยค่ะ
ตัวไหน
หนีบปุ๊บผมหาย จะบอกว่าของเขาอ่ะเป็นจอดิจิตอลเลือกอุณหภูมิได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ คือมันไม่ใช่แบบเป็นไฟติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะ คือคือมันเป็น
เรามีประมาณแปดหมื่นคนพี่คนเดียวละ
โอเค มาโชว์
มาแม่ item ลับคนใหม่
แปดหมื่นคนพี่ทุกคนเดียวเลย
เปิดแล้วใช่ไหม
สั้นได้ไหมคะ
ผมสั้นก็ทำได้ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจริง
ง่ายเหมือนกันนะ
แต่พี่ปูผมมันฟูอยู่แล้วนะ มัน
ใช่
เนี่ยมันมันต้องใช้อันนี้หรอ
คุณนะคะ ไม่แต่หนูไม่หลอกนะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริง
มันคนละอันกันอ่ะ
เพราะว่าคนใช้แบบว่า
หาตะกร้าไม่เจอ
อันนี้พี่พีชซื้อ
แต่อันเนี้ยมันเหมาะกับผมยาวมาก
ปักปักให้หน่อยนะ
เพราะมันต้องใช้
ๆผมสั้นมันจะใช้อีกตัวนึง
ไม่ไม่ปักอันนี้ ปักอันนี้
เราดูอันนี้ก่อนนะเราขอเปลี่ยนนางแบบดีกว่า ขอโทษนะ
ดูเนาะ
มา
ถ้าอย่างนั้น
คุณน้า
แก่
นี่อันนี้ยาวจริง
เออนี่ผมยาว
แก่ค่ะ
ไม่แก่
กลางหลัง
เรื่องจะได้เงียบ
จะบอกว่าที่หนีบอันนี้ราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วร้อนไวมาก
ปักหมุดให้แล้วนะ
ของซิงเกอร์นะ
องศาปะ
ใช่
ฉันเห็นอยู่เมื่อกี้ที่กดอ่ะ
อยากได้อ่ะ
มันมีมันมีตัวเลขอยู่
อยากได้ก็ถอดปลั๊กแล้วเอากลับ
อันบนกดอันบนนั่นแหละ
เป็น feel แบบ
นั่นแหละเห็นไหมมันมีตัวเลขอยู่
มันล็อกอยู่
ตัว
จากหนึ่งพันแปดร้อย
ไม่ได้เลือก
ข้างหลังเขาเถียงอะไรกัน
ทำได้
ที่สำคัญคือแกนเขาเนี่ยก็คือขนาดอยู่ที่ สิบเก้ามิลลิเมตร นั่นเองนะจ๊ะ ความร้อนเนี่ยร้อนเร็วนะคะ แล้วก็
ร้อนมาก
ร้อนมันชัด
อ่ะลองดู
ได้ถึงสองร้อย
สอนด้วยดีสอนด้วย
วิธีการใช้นะแม่
สาวๆต้องมีนะ
อ่ะทุกคนฟังช่างผมค่ะ
เชิญชมครับ
คือ เขาบอกว่า
แล้วแต่ลอง
มันมี coat มันมี coating ก็คือเคลือบที่ป้องกันเรื่องผลฮะอ๋ออ๋อ
อันนี้นะคะ
พูดเราเป็นช่างผม พูดเลยจ้ะ
วิธีการใช้เหรอแม่
เออ อธิบายวิธีการใช้เลย
วิธีการใช้นะคะงานหนุ่มจะทำให้ดูเลย เราก็แค่ง่าย ๆเลยหนีบแก๊บลงไป
อืม
เกลียดเสียง
กี่วิคะ
เกลียดเสียงนี่
เอาไว้นานสักประมาณ
หนึ่งปี
ห้าวิแต่
ค้างไว้หนึ่งปี
อยากกระด้างมากสักสองสามวันก็ได้
ยี่ห้อนี้ดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยร้อนสวยมาก
อุ้ย
เหลือจะเชื่อปะ
เป็นยี่ห้อที่อยู่คู่
ฉันซื้อไหม
เฮ้ย
เก้าร้อย
จะได้ไม่ต้องเรียกช่างผม
อ่ะ
อุ้ยแล้วมันร้อนเร็วมากเดี๋ยวนี้ก็สำอางด้วยจะได้ไม่ต้องเรียกช่าง
ขายคนอื่นค่ะ ไม่ขายกบค่ะ
อ๋อ
เก้าเก้าเก้า
มาเลยแม่ดูได้เลย
อีกอันนึงเจ็ด
คือเราแค่หนีบเลยอย่างนี้หรอ
ใช่
อุ้ยอยากทำเก๋เนาะ
วิธีอะลอนชัดจริงลอนคือลอนชัดมาก
ไม่ต้องโค้งอะไรอย่างนี้
ไม่ต้อง
ลูกค้าจริงๆ ผมสั้นก็ทำได้นะ
เฮ้ย
ผมสั้นก็ทำได้ผมสั้นก็ทำได้
ผมยาวก็ทำได้ผมสั้นก็ทำได้เพราะว่า
เขาลูกค้าบอกว่านึกว่าผมสั้นทำทำได้จะได้โกรธ
ทำได้ค่ะมาเดี๋ยวทำให้
มานั่งใหม่
แต่อันนี้เรา present เพื่อให้เห็น
ใช่ให้เห็นภาพชัดๆก่อน
สมัครใหม่เลยค่ะ
อ่ะแม่ดูลอน
ไหนเขาเนี่ย
สวย
สวยว่ะ
ลอน mermaid ในตำนานเลย
พี่โปต้องซื้อวิก
จากผมแบบนี้เป็นแบบนี้เลย
วันแต่งงานที่ผมเชิญใช้นี้ใช่ป่ะ
หุยหลอน
เราลองชัด
สวยอะ
สวย
มากสวยมาก
เพราะว่าตัวนี้
คนทำไม่เป็นก็ทำได้
ข้างนี้ขอข้างนี้ขออีกอีกอันหนึ่งนะคะ
ขอลอง
ได้เลย
ขอลอง
อันหนึ่ง
ลองดูนะพี่บุ๋มไม่ใช่ช่างผมพี่บุ๋มก็ทำได้
ผมเก่งกว่าช่างผมนะรู้ยัง
สวยอ่ะ
มีอีกรุ่นหนึ่ง
นี่ไงอีกรุ่นหนึ่งนี่ค่ะ
มาแล้วกันนี้อยู่ที่พี่ปู
คุณตัวค่ะมีอีกรุ่นหนึ่งด้วยค่ะ
ได้
ฝั่งหนึ่งใช้อันนี้
ไปซื้อดีกว่า
ทดลองฝั่งนี้ให้หน่อยค่ะ
มันแค่หนีบๆใช่ปะ
ทรงทรงแปลกๆไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
เป็นอัตโนมัติปะ
คือหนีบแล้วก็ขยับขยับขยับใช่ไหม
ขยับให้มันต่อกัน
ใช่ เป็นแบบอัตโนมัติ
แบบไหนเนี่ยเหมือนตี
เอาผมใส่
ตีสุด
เฮ้ยแต่ตัวทำไมหนีบสวย
ที่ม้วนสปาเกตตี้
ตัวหนีบไม่ฟูไง
ก็เขาเป็นช่าง
บุ๋มก็ช่าง ช่างหัวมัน
รามเกียรติ์ปะอันนี้
ได้เหมือนกันพี่บุ๋ม
ฉันวางไว้แป๊บเดียวไง
แต่หนูจะบอกเคล็ดลับให้
อ่ะ
เครื่องใช่ปะแม่มันจะมีสองฝั่งแม่ระวัง
ระวังมือนะคะ
เพราะมันร้อนมาก
พี่บุ๋มยาวมือไปโดนอีกฝั่งหนึ่ง
เราอะกะระยะแม่แม่หนีไปช่อแรกหนูจะบอก
บอก เฉย ตาเหลือกอีกแล้วใจเย็นๆก่อน
ลองหนีบช่อแรกคุณบุ๋มเนี่ยแล้วแม่ดูจำรอยต่อของอันนี้ไปปุ๊บ
อุ้ยสวยเลยพี่บุ๋มมือนิ่งเกิน
ยังไม่ได้เอาออก
ไป
จริงๆ ความจริงแม่ทำผมตัวเองก็ได้นะ
จริง
อันนี้เรื่องไม่เงียบ หนูว่าเรื่องแปลกๆแล้วนะคะ
เห็นไหมพอทำปุ๊บแบลขึ้นเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามหมื่นเปอร์เซ็นต์
นะเห็นป้าพอพอตามรอยต่อของมันไม่
น่ารักเหมือนเจ้าหญิงนิทรา
ไม่ทับหรอก
มีความเป็นปลามี่
น่ารักเหมือนเจ้าหญิง
อ่ะ
เหมือนตุ๊กตาเลย
เหมือนคนที่นั่งอยู่
และอีกหนึ่ง item
จริง
มา
แทนแทน
อันนี้คือ magic นะ
แม่
แต่อันนี้ง่ายจริงใครที่ม้วนผมไม่เก่งอ่ะอันนี้เอาไปเลย
คือสำหรับคนที่ชอบม้วนลอน แล้วง่ายมากๆ
สั้นทำได้ไหม
ผมสั้นทำได้ผมยาวทำได้
ง่ายใช่ปะ
อันนี้เอาผมใส่ปุ๊บหมุนหมุนหมุน
ผมสั้นสะพรึงผมยาวจึ้งเลย
ๆ สั้นเท่ากับตัวนะ
เอาเอาไว้ก่อนดีกว่า
ทำได้ค่ะแต่มันอาจจะต้องทนร้อนนิดนึง
คนหัวนิดนึง
ไม่ต้องบอกว่าคุณภาพของซิงเกอร์เขาอยู่คู่คนไทยมานานมาก
ใช่ซิงเกอร์อ่ะเป็น
ตั้งแต่เด็ก
ชื่อซิงเกอร์ใครก็ได้ยิน
ไม่ใช่ของจีนไม่ใช่ของคุณภาพวัสดุแบบอย่างดีมากค่ะ ร้อนเร็วมาก
อันนี้นะ มันจะอยู่ที่องศาของการม้วนของเรานะคะ
สวยเนาะ
ถ้าเราอยากได้ม้วนลอนเข้า เราหมุนฝั่งนี้
ไหนก็ใช้นี่
มันก็จะลอนเข้า แต่ถ้าเราอยากได้ลอนออก แม่ไม่ต้องมาพลิกลอนให้มันแบบวุ่นวายใจ เพราะเครื่องนี้คือ มีทั้งเข้าทั้งออกในเครื่องเดียว
สอนเทคนิคการแบบบิดมือ
จะม้วนทั้งเข้าทั้งออกเลยอ่ะ ไม่อันนี้คือง่ายมาก
เราเป็นหญิงแท้ที่ทำผม
ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นลอนฟาร่าปกติไปไดผมฟาร่าในห้างจะแพงมาก
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นลอนฟาร่าเลยค่ะ
ตัวคิดว่าเท่าไหร่ครับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ใช่จากพันเก้าร้อยเก้าสิบลดห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อันนี้ ตัวตัวที่ตัวถืออยู่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
พี่ปูของมันได้ราคานี้เหรอ
มันใช้ยังไงอ่ะ
ใช่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทลดลดห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือแค่แปดร้อยเจ็ดสิบห้า
ไม่แล้วพี่ปูต้องบอกว่าคือของซิงเกอร์จะให้มันถูกแบบสองสามร้อยมันเป็นไปไม่ได้อะวัสดุหรืออะไร
อันนี้ก็ถูกมากแล้วนะ
จริง
เพราะว่าตัวตัววัสดุที่เห็นอ่ะมันเหมือนเป็นพัน
ตัวเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ เขาเป็นเซราเซรามิกนะคะ coating นะคะ ตัวเนี้ยปล่อยประจุลบ สาม จุดมากกว่า สิบ ล้านประจุทำให้บำรุงและถนอมเส้นผมไปในคราวเดียวกันเลย
ชอบอ่ะคนเล่นหัวจะหลับ
แล้วก็ร้อนไวเพียง หกสิบ วินาทีนะคะ ตัวเนี้ยเป็นแกน สามสิบสอง มิลลิเมตร นะคะ
อืม
แกนใหญ่ สามสิบสอง
แกนใหญ่ก็คือแกนเกาหลีจะเป็น
คนแบบ ใช่
สามสิบสอง
ว่าพี่ปูเก่งไม่จะเล่าความจริงให้ฟัง ตอนไปลาวเขาคุยงานน่าจะคุยกับพี่เปิ้ลใช่ไหมคะแล้วเหมือนเขามาปรึกษาตัวว่าถ้าเกิดว่าซิงเกิลพันเก้าเนี่ยตัวบอกว่าแม่ขายยากถ้าพันเก้าอ่ะ แล้วพี่ปูขอได้แปดร้อยอ่ะทำได้ไงอ่ะลดพันหนึ่งเนี่ยนะ
ขอลูกค้าไปเรื่อย
เธอ พี่ปูคุยโทรศัพท์ทั้งวันอยู่ลาวอ่ะ
ๆลดอีกค่ะ
ถ้าพันเก้ามันมันยากค่ะน้องแบบมันปล่อยยากน้องตัวบอกเนี่ยลดได้อีกไหมคือแปดร้อยอ่ะ
ไม่ถึง
เธอกดเถอะพี่ปูขอมาลดให้ขนาดเนี้ย
จริง
ชีคุยโทรศัพท์ชีแบบขอราคาให้ลูกค้ามาสุดเลยอ่ะ
ไม่ละถ้าเธออุดหนุนไลน์นี้เยอะๆไลน์หน้ามันก็จะได้ราคาดี
ใช่ พี่ปูเลิศมากถูกมาก
ชอบอันนั้นน่ะอันนั้นสวยอ่ะ
เดี๋ยวลองให้ลองทำให้เจ๊ปู
เออ
อันไหนหมุนหมุน
หรือว่าจะลองผมพี่กัดก็ได้
น่าฝั่งนู้นดูง่ายอ่ะ
ใส่ตรงใส่
ทำง่ายอ่ะเนาะ
แม่
น่าจะ
ไม่เขาบอกให้ใส่ผมข้างบนเหรอ
ใช่ค่ะ
ระวังร้อนนะถูกแล้ว
อ๋อ
ช่างเป็นช่างจริงช่างปลอมวะ
หนูไม่เคยใช้รุ่นนี้
ไม่
ช่างช่างจริงช่างปลอม
เฮ้ย
คือเราเป็นช่างจริงไหมเนี่ย
ไม่ช่าง
บอกหันกล้องมาหันมาหนูบอกแล้วว่าหนูเก่งกว่าช่างแล้วตอนเนี้ย
เออ
เห็นมันไม่มีรูอีกฝั่งหนึ่งอ๋อ มันคือวางข้างบนแล้วไปได้เลย
ไม่ได้เข้าไปไง
หมุนแบบ auto
มากกับคนที่แบบ
เหนือเชื่อ
แล้วดึงดึงออกมานะสวยเลยครับ
เออ
เนี่ยดูสิ
เฮ้ย
ดีและแพงจริงค่ะสุดๆวันนี้
ใช่พี่ปูขอมาลดเยอะมากหนูตกใจมาก
เพื่อนช่วยอุดหนุนหน่อยนะพี่ปู
เขาสู้มากนะ ตอนแรกเขาแบบจะลดให้แค่พันห้าพันหกเหลือแปดร้อย
สู้ได้ไง
ใดๆวันนี้ก็คืออีลูปค่ะพี่พีทพี่พีทมาขายอีลูปจนเขาแบบ
จนหมด
จนหมดคลังแล้วอะค่ะ ตอนเนี้ยเขาบอกว่าพยายามจะเติมอยู่เพราะมันหมดคลังอะค่ะ เติมแล้วมันก็หมดอะ
เหมือนเหมือน
รอดูไปเรื่อยๆ
หมด
มันจะเติมได้
อีลูปคุ้มมากราคา
ไม่เดี๋ยววันนี้พี่พีทขายโซลาร์เซลล์อีก
พี่
ไปแล้ว
โซลา
นี่เราอันนี้ส่วนอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดีมากเลย
เนาะ
อันนี้สวย
น่ารัก
ไม่
กดเลยจริง
ดีมาก
กดไหม
เก้าเอง
เออกดไหม
ต้องกด
แค่
มันเหมาะกับหนูมากเลยนะ
ไม่แล้วแบบแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับไม่ก็คือมันไม่ควรจะแปดร้อยเจ็ดสิบห้าได้อะ
นะขอดูวัสดุหน่อยไหม
วัสดุดีมาก
ไม่ได้เหมือนสี่ร้อยห้าร้อย
วัสดุคือเหมือนกับอีตัวหนีบไอ้นี่เลย
พุ่งตรง
เมดเลย
เหมือนของไอ้นี่เลยของที่ฉันซื้อที่เกาหลีอ่ะ
อุ้ย
อันนั้นสามพันสี่พัน
โอ้โห
ไม่ได้เหมือนของสี่ห้าร้อยตาม
อืม
ไอ้นี่นะซิงเกอร์อะคิวต้องมีต้องมีไหมทุกคน
ต้องค่ะ
ต้องละ
กดเลย อันนี้ใช้ง่าย
อืม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่รอนมันลึกแล้วมันสวยปกติจะใช้ที่มันแบบอันใหญ่ๆนิดนึงอะ
จาก
อืม
จากเย็บผ้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ได้อ่ะไม่เมื่อยมือด้วย
จากเย็บผ้า
พันแปดห้าสิบ
ซิงเกอร์จากเย็บผ้า
เนี่ยเอา TikTok
อันนี้คือคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ปะไม่เมื่อยไม่อะไร
ง่ายกว่าที่หนูทำเมื่อกี้
รู้ด้วย
เอา TikTok ที่ไม่เคยซื้อของมา
แต่ว่าเราไม่น่าจะ
นี่อันนี้นะทุกคนเอาซูมกล้องเข้ามาเอามาทำงี้
อ๋อมันต้องใส่บน
มันจะมีหมุนไปทางนู้นกับหมุนไปทางนี้
ลองเข้ากับลองออก
อ่ะอันนี้พี่เสียบเข้าไปในรูอย่างนี้
อ่า
เห็นไหมคะพอพี่เสียบเข้าไปแล้วพี่กด
อันนี้ก็เป็นรอนม้วน
นี่ให้มันเกี่ยวกับสายมันนี่มันก็จะเข้าไป
อืม
แล้วเข้าไปของมันเอง
อืมแล้วก็
รอให้มันร้อน
รอเล่น
แล้วก็รอ
นี่แล้วก็รอ
หมุนเข้าไปให้ชิดหู
ให้หูไหมให้หูไหม
คุณดูเซียนมากเลยคุณแก้มบุ๋ม
จริง
จริง ขอเล่นบ้างได้ไหมล่ะ
ผมคุณทำผม
คุณไม่มีความสามารถในเรื่องนี้คือออกไปคุณช่างปลอม
เขาอยู่
ได้ไหม
เขาอยู่มาตั้งแต่โซเชียลแจมรีวิวรีวิวเครื่องม้วนผมโซเชียลแจมอ่ะ
จริงรู้หรือเปล่าตั้งแต่คุณยังไม่ได้เป็นช่างทำผมด้วยซ้ำคุณกระตั้วแฮ
เลยเหรอ
ตั้งแต่
มันก่อน สิบเอ็ด ปีอีกเหรอ
ก่อนไปไกลมาก
ยุคโซเชียลแคมแก้มบุ๋มมีสวัสดีค่ะแก้มบุ๋มจะมารีวิวเครื่องม้วนผม ตอนนั้นแบลๆอยู่ยังไม่มี
สมัยนั้นมันฮิตอะเนาะ
ยัง ยังไม่มียังไม่มีลิทมีเดทตอนนั้นแบลแบลหน้ามาแบลแบลตัวนี้นะคะอืมอยู่นั่น
อยู่ในมือฉันนะรู้ยัง
สมัยก่อนก็จะมีแบบออฟฟี่แม็กซงแม็กซิมเขาก็จะไอ้นี่อย่างนี้รีวิวม้วนผมอยู่นั่น
สมัยนั้น
สมัยนั้นจะแบบ